สอนตั้งค่ายิงหัวระยะจูบของ RUK แพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุด
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can control.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่องมาทีบีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวระยะจูบนะครับของตามคนดังนะครับเป็นคนดังที่ชื่อว่า RUK นะครับคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าของ RUK นะครับเป็นระยะจูบนะครับเป็นการตั้งค่าในเกมแล้วก็ตั้งค่าแพทใหม่ล่าสุดนะครับเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 4,000 ผู้ติดตามนะครับก่อนก็อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับการตั้งค่าและเราจะไปสอนวางเป้ายิงหัวในเกมนะครับแบบละเอียดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับวางเป้ายิงหัวระยะจูบนะครับทุกคนก็ไปดูกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาในตั้งค่านะครับทุกคนก็มานะครับสำหรับการตั้งค่านะครับทุกคนก็เข้ามานะครับในเกมนะครับสำหรับการตอบสนองนะครับทุกคนก็มองรอบนะครับทุกคนตรงนี้นะครับมองรอบนะครับก็ของ RUK นะครับแนะนำนะครับปรับประมาณ100นะครับ ก็สำหรับในโทรศัพท์นะครับส่วนในคอมก็ให้ประมาณ40นะครับทุกคนประมาณนี้ปรับมองรอบแค่40นะครับส่วนกล้อง red dot นะครับทุกคนก็อันนี้ครับทุกคนก็ ปรับประมาณ90นะครับส่วนลำ scope คูณ2นะครับปรับประมาณ65นะครับทุกคนแล้วก็ scope คูณ4นะครับปรับประมาณ75นะครับคนประมาณนี้ส่วนลำกล้อง sniper นะครับปรับประมาณ50นะครับ45นะครับทุกคนประมาณนี้ส่วนมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับให้ปรับ0นะครับทุกคนสำหรับ มุมมองอิสระนะครับทุกคนนี่ ก็ให้ปิดเป็น0แล้วก็นี่ครับส่วนใครที่เล่นนะครับให้ปรับประมาณ69นะครับนี่ประมาณ69เลยนะครับทุกคนก็เกือบจะ70นะครับประมาณ69นะครับก็สำหรับต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับทุกคน การควบคุมนะครับช่วยเล็งนะครับทุกคนตัวช่วยเล็งนะครับปรับ ปกตินะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะให้แสดงตลอดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับให้เปิดนะครับทุกคนก็ที่โหลดด่วนให้เปิดนะครับทุกคนส่วนด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับส่วน โหมดควบคุมอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับโหมดวิ่งนะครับเป็นทั่วไปนะครับหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ key feed นะครับเป็นแบบเดิมนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับส่วนเปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะครับให้เปิดนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนส่วนมุมมองอิสระนะครับก็ให้เปิดนะครับเอฟเฟกเป็นไม่แสดงเลือดก็ได้นะครับด้านล่างนะครับเป็นปุ่มยิงแบบใหม่ รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมเป็นโปร่งแสงนะครับทุกคนก็ต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับทุกคนก็สำหรับปุ่มของผมนะครับอันนี้คือปุ่มยิงขวาของผมนะครับปรับประมาณ67นะครับนี่ตรงนี้นะครับทุกคนตำแหน่งนี้เลยนะครับทุกคนก็อยากจะปรับตามปรับได้นะครับผมเล่น4นิ้วนะครับทุกคนก็เนี่ยครับอันนี้คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับนี่แล้วก็อันนี้คือปุ่มนั่งนะครับทุกคนส่วนอันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับนี่แล้วก็อันนี้คือปุ่ม ยิงซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่ม ice wall นะครับคนส่วนอันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับทุกคนอยู่ด้านบนซ้ายทั้งคู่นะครับ ทั้ง ice wall ทั้ง scope นะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับ ผมเล่น 4 นิ้วนะครับ ใช้ปุ่ม 2 นิ้วนี้ครับ ก็คือ ice wall กับ scope ice wall กับกระโดดนะครับทุกคนแล้วก็ scope ด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับใช้ 4 นิ้วนะครับ ก็คือนิ้วชี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ทุกคนก็ตรงนี้นะครับเป็นแบบปุ่มใหม่นะครับ ก็อันนี้มันจะอยู่ในโหมดทั่วไปนะครับ เป็นโหมดเวลาอะไรต่างๆนะครับ มันจะมีขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับทุกคนก็อันนี้มันเป็น ผมเล่น 4 นิ้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือใช้นิ้วอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับสำหรับการเก็บของนะครับ ทุกคนก็ ค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ จะเปิดเป็นแบบเร็วก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นโหมดทั่วไปนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ส่วนโหมดแข่งขันแบบทีมนะครับ มันก็จะมีความสำคัญนะครับ ที่ให้ปรับนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้ปรับเป็นแบบเร็ว หรือว่าจะปิดหมดแล้วครับสำหรับใครที่เก็บของเป็นแล้วก็อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ อันนี้มีส่วนในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ทำให้เราเล่นลื่นหรือไม่ลื่นนะครับ เพราะว่าถ้าปรับภาพสูงเกินไปนะครับ มันจะทำให้เครื่อง lag นะครับ คนกราฟิกนะครับ อันนี้ครับทุกคนสำหรับใครปรับระดับสูงได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ความคมชัดระดับสูง Shadow นะครับ แล้วก็ frame rate นะครับ ให้เปิดให้สุดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่แบบว่าเล่นระดับสูงแล้วเปิดสุดไม่ได้นะครับ ก็ให้ลดลงหรือปิดหมดเลยนะครับ แต่ยังอยู่ในระดับขั้นสูงนะครับ ก็ให้อาจจะเปิด frame rate อย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคน หรือจะปิดก็ได้ ส่วนสำหรับใครนะที่เล่นระดับสูงไม่ได้นะครับ ทุกคนก็นี่ครับก็กราฟิกนะครับ ก็ให้ปรับเป็นราบรื่นหรือมาตรฐานก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิด frame rate อย่างเดียวก็ได้ ผมแนะนำก็อาจจะปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วก็อาจจะทำให้ภาพแบบมันดูคมขึ้นครับ ก็ต่อไปนะครับสำหรับระบบสั่นนะครับ ก็อันนี้ไม่มีส่วนสำคัญเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครอยากเปิดนะครับ มันจะมีโหมดต่างๆ ที่ทำให้เครื่องสั่นนะครับ เช่นเรายิงต่างๆนะครับ สังหารต่างๆ มันก็จะขึ้นสั่นนะครับ ผมแนะนำไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การวางเป้ายิงหัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับ ก็สำหรับการตั้งค่ายิงหัว การวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนก็นี่ครับทุกคนนี่เราซื้อปืน Studebaker นะครับ แล้วก็ M1887 นะครับลูกซองคนนะครับ แล้วก็Desert นะครับ เห็นไหมครับทุกคนก็ระยะกลางระยะไกลนะครับ ลากง่ายๆนะครับ ถ้าใครแบบว่ายังดูระยะกลางระยะไกลของ RUK นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นตัว i ไว้นะครับ ก็นี่ครับทุกคนก็เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับปึ๊บเราลากขึ้นนะครับปึ๊บเห็นไหมครับสำหรับปืน M1887 นะครับติดหัวแดงเถือกนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือแบบว่าโอ้โห damage แดงเถือกนะครับสำหรับปืนซองควงนะครับนี่ครับ ยิงง่ายๆนะครับทุกคนก็เอาเป้าไปกลางตัวลากขึ้นแรงๆนะครับแนะนำนะครับให้ลากขึ้นแรงๆนะครับไม่ว่าจะปรับ DPI หรือไม่ปรับ DPI นะครับรับรองว่าก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าท่านผู้ชมนะครับฝึกเล่นบ่อยๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เนี่ยครับลองยิงดูครับปึ๊บเห็นไหมครับ Desert นะครับนี่ติดหัวแดงเถือกเหมือนกันนะครับทุกคนก็ค่อนข้างติดง่ายนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ง่ายติดง่ายนะครับทุกคนเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายนะครับหรือว่าไว้ด้านข้างนะครับด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับใช้สูตรเดิมนะครับเหมือนกับการลากระยะกลางระยะไกลนะครับแต่รับรองว่าระยะใกล้นะครับมันจะต้องใช้การลากที่แรงกว่านะครับเห็นไหมครับทุกคนลากแรงๆนะครับมันติดหัวเหมือนกันนะครับการเอาเป้าไว้ข้างตัวลากขึ้นนะครับ แล้วก็ลากขึ้นเหมือนขีดถูกนะครับเหมือนตัว J นะครับเห็นไหมครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน Woodpecker นะครับเห็นไหมครับทุกคน เป้าไปกลางตัวนะครับปุ๊บติดหัวนะครับแดงเถื่อนนะครับ เห็นไหมติดนะครับ ติดง่ายนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็อันนี้คือ Desert นะครับปุ๊บยิงนะครับติดง่ายนะครับ นี่ สับปืนรัวๆนะครับปุ๊บเห็นไหมครับนี่ครับใช้การลากแบบว่าตัว J นะครับหรือว่าจะลากขีดถูกขึ้นบนเลยนะครับหรือว่าจะขีดถูกแบบเฉียงๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นช่วงไหนนะครับเห็นไหมครับทุกคนติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับเราจะสับปืนด่วนคู่ๆกันนะครับเหมือนสับปืนคู่นะครับเราใช้ปุ่มสับปืนด่วนนะครับใครที่เล่นสับปืนด่วนไม่เป็นก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับหรือจะไปดูคลิปคนอื่นก็ได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นนะครับเหมือนตัว J นะครับปึ๊บเห็นไหมครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับระยะใกล้ขนาดนี้ครับเป็นระยะจูบนะครับติดหัวแดงเถือกง่ายมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะปืนอะไรก็ติดง่ายนะครับแค่ท่านผู้ชมนะครับฝึกเล่นบ่อยๆนะครับแล้วก็ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับก็เล่นทุกวันก็ได้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือแบบว่าลองลากดูครับเห็นไหมครับนี่ขนาดผมแบบแค่วอร์มมือนะครับเห็นไหมครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับลูกซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ลูกซอง Desert นะครับแล้วก็ปืน Woodpecker นะครับซึ่งมันคล้ายๆกับ Desert นะครับเพราะเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับปั๊บอันนี้คือทวิ quick scope เล่นๆนะครับ quick scope นะครับ ก็มีบาร์นะครับก็วันนี้พอดีแบบว่ามีอาจจะมีเรื่องเครียดนิดนึงแต่ผมจะไม่ขาดการทำคลิปนะเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมผมจะตั้งใจทำคลิปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ความคอนเทนต์อะไรนะครับก็อย่าลืม บอกด้วยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับก็มีวันนี้ครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนก็ติดตามช่องนี้นะครับให้ถึง 4,500 ซับเลยนะครับทุกคนก็อันนี้คือล่วงหน้าเลยนะ
Yeah, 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 whoa, whoa.
Yeah. Look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turn flake on me, gotta watch for who I trust now. All eyes on me, gotta watch for the can, got me feeling like Pac now. Oh wow, how do you feel? I feel amazing, I feel ecstatic. I'm going in for the kill, I say I want something, I'm making it happen. I don't need nobody in my circle, I don't need no attachments. No, I don't need no attachments, yeah.
Phone up mic, tell him eight more things in the ball, yeah, you know what's happening. The way we've been moving, it's hard not to blow up, it's courtesy, let y'all tap in. I could go break the game with one click, send it out, let them pout unhappy. So sad, what I did in 1 year, what you did in 10 years rapping. Fuck point blank, need a hollow.